มันจะดังกลึกพอดีล็อกกับคอขวดครับ นี่ โอ้ย นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ นะครับ วันนี้ช่างเดชอยู่ที่ขนำน้อยบ่อเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับ ด้านหลังเนี่ย <laughs> วันนี้ช่างเดชจะมาสอนวิธีทำขวดน้ำดักปลาซิวนะครับ จะสอนแบบละเอียดเลยวันนี้ ก็มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกต้องหาขวดน้ำสองขวดครับ อย่างนี้ช่างเดชใช้ขวดโค้กขนาดสองลิตร ขนาดไหนก็ใช้ได้ครับ ขอให้ใหญ่ๆหน่อย ลิตรกว่าสองลิตรได้หมด แล้วก็ขวดเล็กก็ ขนาดนี้ครับ หรือเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้ แต่ถ้าได้แบบนี้จะกำลังดีครับนี่ สองขวดนะ แล้วมาดูวิธีการเจาะครับ เริ่มแรกเรามาดูที่ขวดใหญ่ก่อนนะครับ ขวดใหญ่เราจะเจาะเป็น เครื่องหมายบวกเนาะนี่หาจุดกึ่งกลางขวดครับ หาจุดกึ่งกลางขวด เจาะเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ย เจาะให้เป็นเครื่องหมายบวกตัดกันแบบนี้ครับ ระยะ ความยาวเนี่ยสี่เซนติเมตรนะครับ ทั้งสองเส้นเนาะทั้งเส้นตัดแล้วก็เส้นตั้งครับเนี่ย อ่าอย่าเกินนี้นะครับ เกินนี้เดี๋ยวมันจะหลวมไปสี่เซนเนี่ยถือว่ากำลังดีครับ ขวดใหญ่เจาะแบบนี้นะ เจาะ จุดเดียวครับ ส่วนขวดเล็กเนี่ยจะเจาะสองจุดนะ ช่างเดชจะเจาะเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนกันครับ หาจุดกึ่งกลางเจาะเป็นเครื่องหมายบวก อ่าความยาวสี่เซนติเมตรเหมือนกันนะครับนี่ ฝั่งนี้ด้านหนึ่งแล้วก็ฝั่งตรงข้ามอีกด้านหนึ่งนี่จะเห็นเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ตัดกันเนี่ย อ่าเส้นละสี่เซนติเมตรนะแบบละเอียดเลยนะครับ เจาะสี่เซนติเมตรได้แบบนี้เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะมาพับตรงนี้ครับ วิธีการพับก็คือ พับ ให้มันเป็นมุมข้าวหลามตัดครับนี่ เห็นไหม พับทั้งสี่ด้านครับ ตัวนี้เป็นขวดเล็กนะนี่ นี่ เราก็จะได้เป็นมุมข้าวหลามตัดแบบนี้ครับ เปิดปากให้กว้างหน่อยนี่แบบนี้ทำทั้งสองฝั่งครับ เนี่ย ได้แล้วแบบนี้ มันก็ จะได้รูปแบบนี้นะครับ ทั้งสองรู รูนี้เนี่ยเราเอาไว้ใช้เทเหยื่อกรอกลงไปครับ ตัวเหยื่อก็จะมาอยู่ที่ก้นขวดนี่แล้วก็ รูนี้เป็นรูสำหรับทางปลาซิวเข้าครับ เขาจะเข้าได้สองรูนี่ ใครจะเจาะสองรูก็ได้ หรือว่าจะเจาะ แบ่งเป็นสามรูรอบขวดก็ได้เหมือนกันครับ แต่ช่างเดชว่าสองรูก็พอนี่ ได้แบบนี้นะครับ ขวดเล็ก จากนั้นขวดใหญ่ขวดเล็กเราไม่ต้องใช้ฝานะ มาครับแบบละเอียด ขวดใหญ่ที่เจาะเป็นเครื่องหมายบวกครับ เอา หัวขวดเล็กจิ้มเข้าไป นี่ มันจะดังกลึกพอดีล็อกกับคอขวดครับ เห็นไหมถ้าเจาะรอยใหญ่ไป มันจะเข้าแต่ว่ามันจะหลวมเผลอๆจะหลุดเอาตอนเราไปดักนะครับ ระยะสี่เซนติเมตรกำลังดีถ้าเพื่อนๆใช้ เพื่อนๆพี่ๆน้องนะนะใช้ขวดน้ำอัดลมนะนี่ก็จะได้เป็นลักษณะขวดดักปลาซิวแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนี่ แบบนี้ครับ มีรูเข้าสองรูแบบนี้ วิธีทำขวดแบบนี้ครับง่ายๆเลย ขวดน้ำเหลือใช้ ใช้ได้หมดครับเนี่ย อ่ะขั้นตอนต่อไปช่างเด็กก็จะพาไปที่หมายนะครับ แล้วก็ไปดักกัน ขั้นตอนการดักนะครับนี่เมื่อได้ขวดมาแบบนี้แล้วก็ใช้ อาหารอาหารไก่นะ เป็นอาหารไก่เล็กอะครับเขาจะละเอียดละเอียดหน่อยนี่ อ่ะแล้วก็กรอกลงไปในรูที่เราเจาะขวดเล็กครับนี่ เอามือป้องอีกฝั่งนะเพราะอีกฝั่งก็มีรูเดี๋ยวอาหารไก่จะทะลุ ไปฝั่งนู้นครับนี่ กรอกอาหารใส่ลงไป นี่ ก็จะได้แบบนี้ครับเนี่ย ตัวอาหารไก่ก็จะไปอยู่ก้นขวดเล็ก นี่ ต่อไปเป็นวิธีการดักนะครับ เปิดฝาขวดใหญ่ครับ แล้วก็ ปัดไอ้ตรงบริเวณผิวน้ำให้ดีไม่ให้มีขยะครับ จากนั้นก็กรอกน้ำใส่ขวดใหญ่ ขวดเล็กเขาก็จะเต็มโดยอัตโนมัติครับนี่ขวดเล็กขวดล่างอ่ะน้ำมันจะเต็ม แล้วกรอกน้ำใส่ขวดใหญ่ไป ครึ่งขวดครับ นี่พอได้ครึ่งขวดก็ปิดฝา แบบนี้เสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็ลอยไว้อย่างนี้เลย ต้องคอยสังเกต หมายหรือจุดที่เราดักนะครับ ว่าเขาต้องมีฝูงปลาซิวนะเนี่ยเห็นไหมข้างล่างอะ เต็มเลยครับเริ่มว่ายมาตอม ก้นขวดแล้วนะ เดี๋ยวดูนะเขาจะเข้าเลยไหม นี่นี่มีบางตัวเข้าไปแล้วครับ อ่า เขาจะเข้าไปจนไปอัดแน่นกันอยู่ตรงก้นขวดครับเขาก็จะพุ่งตัวเองออกมาอยู่ในขวดใหญ่ ดูนะเดี๋ยวให้ดูครับเผื่อมัน กระโดดขึ้นมาให้เห็นชัดๆจะๆเลยนะเข้าไปหลายตัวแล้วครับเข้าไปกิน อาหาร นะมีเข้ามาในขวดใหญ่แล้วครับเห็นไหม เริ่มมีเข้ามาในขวดใหญ่แล้ว วิธีการก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย น่ะน่ะน่ะเห็นไหมในขวดใหญ่ เห็นนะ แบบนี้ครับวิธีการดักนะ ก็เวลาช่างเดชมาดักเนี่ยช่างเดชจะใช้เรือนะครับ จะนั่งบนเรือแล้วก็ดักเพราะว่าดักหลายๆขวดรอบๆอ่างเก็บน้ำนี่แต่อันนี้อยากสาธิตให้เห็นชัดๆก็เลยลงน้ำมาดักให้เห็นจะๆนะครับนี่ เราจะทิ้งไว้หนึ่งขวด ที่ดักเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อยมาเก็บกู้แล้วเดี๋ยวมาดูกันได้ไม่ได้ครับผม มาดูนะครับดักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ขวดใหญ่ครับนี่ โอ้ย มา หนึ่งชั่วโมงครับยังแน่นเลยนี่ ขวดสองลิตรนั่นเนี่ย สุดๆครับใครอยากทำตามก็ดูตามวิดีโอคลิปเลยนะครับวิธีทำ ที่ดักปลาซิวจากขวดน้ำเหลือใช้ครับเนี่ย ไม่ นี่ครับ ขวดน้ำสองใบก็หากินได้นะทุกคน โอเคจบแล้วนะครับคลิปสอนทำขวดน้ำดักปลาซิวเนาะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย